ครับตอนนี้ก็ 10 โมงนะครับ เราออกจากรีสอร์ท แล้วจะ พาน้องนิกเกิลนะครับ ไปเก็บสตรอเบอรี่กัน เดี๋ยวไปเจอกันที่นู่นเลยครับ
เฮ้ย ป๊านุ่นแม่ไก่
ตอนนี้น้องนิกเกิลก็ มาถึงไร่วัฒนาสตรอเบอรี่เขาใหญ่นะครับเด็ก
ปลาครับแม่ปลาแม่ไก่
ๆอะไรลูกแม่ไก่ไปเราไปเก็บสตรอเบอรี่กันครับ
ได้ไปเก็บ
ไปทางไหนลูก ตามน้องนิกเกิลไปดูเลยครับว่าน้องนิกเกิลจะเก็บสตรอเบอรี่ได้หรือเปล่าครับ
ได้
ได้ตะกร้ามาแล้วขีดละเท่าไหร่นะครับ ขีดละ60 บาท โอ้ยดอกไม้สวยจังเลย ตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมงนะครับ อากาศดีมาก ไปแล้วครับน้องนิกเกิลไปแล้ว
น่ากินตรง
นี่ดูบรรยากาศนะครับไร่สตรอเบอรี่ ด้านหลังก็เป็นภูเขานะครับนี่
บางคนเลย
วิวสวยนะครับ มีต้นไม้เยอะมากเลยครับนี่
สตรอเบอรี่มีหนาม
ไม้ดอก เมืองหนาว
สตรอเบอรี่มีหนาม
ใช่ นี่ก็ต้นสตรอเบอรี่แต่ยังไม่มีลูกใช่ไหม
แต่มันตัวใหญ่
นู่นไงเต็มเลย
สตรอเบอรี่ใหญ่
เอาถามเนี่ยนะพี่เขาบอกตรงไหน ต้องดูใต้ใบ ไปเร็ว
อันนี้มันเป็นผับโอ้โหดูดิ เล็บเลย
โอ้ไหน <laughs> ไม่ใช่ลูกหาลูกใหญ่ๆสิ
ตรงนั้นเลย
นี่นะครับเด็กๆนี่ ลายสตรอเบอรี่พี่เขาแนะนำว่า โซนด้านหลังมีอยู่นะครับ ก็เลยเดี๋ยวไปดูโซนด้านหลัง นะครับ
สตรอเบอรี่เต็มเลย
สตรอเบอรี่เต็มเลย เจอไหมลูกเจอลูกสตรอเบอรี่ไหม
สตรอเบอรี่ใหญ่มากเลย
อันนี้ดอกอะไรอ่ะใช่ดอกหงอนไก่ไหม
แต่มันติดใจสตรอเบอรี่
ไม่ใช่ลูกนี่ดอกไม้ลูก
นี่เหมือนดอกหงอนไก่เลย
สตรอเบอรี่ ดูดิ แต่มันมุงอยู่ตอบ
อันนี้มันต้นไม้ลูกไม่
เจอ
ลองแหวกดูสิ
ไม่ใหญ่ใหญ่
ไหนก็ลองเอาชี้เพื่อนดูสิสตรอเบอรี่อยู่ไหน เอาไหมลูกนี้เอาไหม
เอาไหมลูกนี้เอาไหม
เอาไหมลูกนี้เอาไหมเอาตัดเลย
เอา
ให้น้องเกิ้ลตัดสิ
พี่ตัว
ก็มาตัดเลย
ว้าใหญ่อีกตัวหนึ่ง น่าเกลียดมาก
ลองแหวกดูสิ ใหญ่ไหม
ตัวใหญ่
โอ้นี่ก็ได้นะ
เกิ้ลโอเคไหม
โอ้
สุกแล้วด้วย
ยใหญ่มากเลย
เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวให้ลูกเกิ้ลตัดมั้งดิ เดี๋ยวพ่อหาให้ก่อนนะ เดี๋ยวพ่อหาลูกใหญ่ๆแล้วก็ให้ลูกเกิ้ลเป็นคนใช้กรรไกรตัดโอเคไหม มาดูตรงนี้นี่ลูกอะไรฮะ
ป๊าป๊าไม่ใช่
เนี่ย
ป๊าป๊านู่นนี่
นี่ไงลูกนี่ลูกอะไรอ่ะ
ป๊าป๊านู่น
เกินนี่ลูกอะไรลูกอะไรเนี่ยต้องถามพี่เขาดิลูกอะไรอย่าเด็ดนะลูก ลูกอะไร
มะม่วง
มะม่วงเหรอ
ไม่ใช่มะม่วงมะม่วง ไม่ใช่
ดูสตรอเบอรี่ดีกว่า เจอไหมเจอลูกใหญ่ๆให้น้องนิกเกิลไปตัดหน่อย เจอไหม ค่อยๆแหวกนะลูกเดี๋ยว
ไม่ใช่
แต่หอมเนาะ
นี่ใหญ่จวดก็เลยเปิด
ใช่ลูกเล็กเกิน ไหน
เอ้ยนี่มันน้ำ
เฮ้ยหนามเหรอ
สองตัวนี้ก็รับไว้
เดี๋ยวพ่อช่วยดูนะ พ่อช่วยดูนะมีไหมมีไหม
มี
มีไหมแถวนี้มีไหม นี่ไงได้ไหม ได้ไหมลูกยังขาวอยู่เหรอ
ใหญ่
ไม่เอาไม่เอายังไม่แก่
ใหญ่ ใหญ่อีกแล้วเหรอ แม่มาดูทางนี้ใหญ่อีกแล้ว
นู่นไงนู่นไงลูกใหญ่ ใหญ่ไหม
แม่คะเอายำไก่มาให้ก้อนหน่อย
ยังไม่ใหญ่เลยลูกเอ้ยรอลูกใหญ่ๆดีกว่า
ขอยำไก่หน่อยขอยำไก่หน่อย
เดี๋ยว
เดี๋ยวไปเจอลูกใหญ่ๆ
ไหนลูก
นี่เร็ว
ตรงไหนมีสตรอเบอรี่
นี่
ไหน
โอ้โห
ให้นิกเกิลตัดดิให้นิกเกิลตัดดิ
นี่นิกเกิลตัดเร็วโอ
โอ้นี่ลูกใหญ่มากเลยเทียบกันนิกเกิลดิ
้ โห
โอ้นิกเกิลตัดแล้วไหนวางบนมือน้องนิกเกิลก่อนดิ
อุ้ยอย่าโยนสิลูก
โอ้โหไม่ใช่จ้ะ
เอาใส่ไป
ไม่โยนไม่โยน
ห้ามโยนนะลูกโยนแล้วช้ำนะ
มันช้ำ
โอ้
ระวังกรรไกรหนีบ
นู่นป้าน่ะที่ห้อยเห็นปะ
ไหนนะอยู่ตรงไหนลูก
เมื่อกี้ มองเห็นอยู่ตรงนี้นี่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  ใช่ไหมนี่
ไหน ไหนดูสิ
ให้ก็ตัดให้ก็ตัด้
โอ เกินใจเย็นๆเกินตัดก่อน
กี่ขีดแล้วลูกพอแล้วมั้ง
ไหน ไหนลองไว้บนฝ่ามือสิมีลูกใหญ่ไหม นี่ให้เพื่อนๆดูก่อน ให้เพื่อนๆดูก่อน
ใหญ่มาก
ใหญ่มาก โอ้เยี่ยมไหมลูกเยี่ยมไหม
เยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมทำมือไง เยี่ยมโอเค
ยังไม่พอ
ยังไม่พอ
ยังหาอีก
ห้อย
ไม่ใช่
ไหนลูก
ทำนี่ทำนี่
ไปทางไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไหนไปดูทางข้างบนดีกว่าไป ลูก นิกเกิลเห็นอะไรครับน้องนิกเกิลเจออะไร
สตรอเบอรี่ตัวใหญ่ๆ
ไหน
ไม่ใช่ไม่ใช่ตัววันนี้ เห็น
นี่ป่ะใช่ไหมใช่ไหมเนี่ย
ใช่ ใช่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 
โอ้ยเร็ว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 
แม่สตรอเบอรี่ตรงนู้น
นิกเกิลเจอสตรอเบอรี่แล้ว
เจอแล้ว ขอโทษทีครับ
ไหนสตรอเบอรี่อยู่ไหน
เนี่ยตัวใหญ่ตัวใหญ่
ไหน นี่ใช่ไหม
ใช่ตัวใหญ่คือ้
โอ มีกี่ลูกมีกี่ลูกนับสิ
ตัวใหญ่จับไปเลย 1 2
ภาษาอังกฤษยังไง
One, two.
เออ <laughs> ไหนเอาลูกไหนเนี่ยมี3ลูกเอาลูก
นี่ไงสาม
ลูกใหญ่เลยเหรอ ใจเย็นๆลูกเดี๋ยว
เดี๋ยว
เอาเบาๆเบาๆ
เก็บตัดสตรอเบอรี่ครับ โอเค ไป
อันนี้ด้วยเหรอเดี๋ยวมือแม่ลูกเดียวใจเย็นๆ ได้มองหน้าแม่หน่อย
อันนี้ก็เป็นสตรอเบอรี่นะครับที่น้องนิกเกิลเก็บมาได้นะครับ ได้กี่โล
รอปึ๊บ
น้องหาเต็มที่แล้วได้กี่โลเนี่ยลองไปดูครับลองไปชั่งน้ำหนักดูครับ อันนี้พี่เขาบอกว่าเป็นช่วงปลายช่อพอดีนะครับก็เลยได้ลูกไม่ใหญ่
ได้ขีดหรือเปล่า
เดี๋ยวเอาใส่
ดูแล้วดูฝีมือน้องเกิ้ลสิ เก็บสดๆจากต้น ได้กี่ขีด เพิ่งจะเก็บไปใช่ไหมครับ ไอ้ลูกสีม่วงๆนั่นชื่อลูกอะไรครับ
เปปิโนเมลอนค่ะ
เหมือนแตงโมอย่างเงี้ยเหรอครับ
เหมืองเมลอนค่ะ
เมลอน
อ๋อเหมือนเมลอน
เหมือง
ลูกกลม
กลิ่นเหมืองเมลอนแต่ว่า
ๆวะ
รสชาติมันจะเหมือนแตงกวาแล้วก็เมลอนรวมกัน
อ๋อแต่ไม่ค่อยหวานมาก
42 บาทคิดเป็น40นะคะ
นี่ ได้กี่ขีดไม่ถึงขีดเกิน
อะไรอ่ะ
ไม่ถึงเลย
ไม่ถึง
ไม่ถึงขีด
ไปเปล่า
พี่เขาคิด40 บาทนะครับ อันนี้คือสดๆจากต้นเลยนะครับ นิกเกิลครับสนุกไหมครับลูก
เจอกันที่บ่อนผุด บ่อน้ำผุด
ครับภารกิจเก็บสตรอเบอรี่ของน้องนิกเกิลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปเจอภารกิจต่อไปกันเลยโอเคไหมไปขึ้นรถครับลูกไป ลูกไหนนะลูกใหญ่ใช่ไหม
เอาลูกเล็กหรือเอาลูกใหญ่
เอาลูกเล็บ
เอาลูกเล็กแล้วอ๋อเปลี่ยนใจ
เอาลูกเล็กนะอ่ะเอาลูกเล็กเอาลูกเล็ก
รสชาติจะเหมือนในโลตัสในท็อปไหมลูก อ่ะลองกัดสิ เป็นไงลูก
อร่อยไหม
หวานไหม เปรี้ยวเปรี้ยวหวานยังไง
อร่อยไหมครับ ช็อกอยู่ อืมอร่อย
เปรี้ยว
เปรี้ยวปิด
<laughs> เปรี้ยวเปรี้ยวเหรอลูกโอ้โห
อันนี้มันยังไม่แดงไงมันยังไม่หวานเราลองกินลูกแดงๆนี้มันจะหวานไหมอ่ะลองอีกทีนึง
อันนี้ลูกแดงแจ๋เลยครับ
อืม
งำเป็นไง หน้าไม่เปลี่ยนเลยลูกหน้าเหมือนเดิม
อืม อันนี้หวานหอมมากเลย
วัน
หวาน